จ้าพี่น้อง มายามเบ็ดยามมื้อเช้าสวยๆจ้า ฮะ
หลังก็ไป
ฮะ
เมื่อ
ปื้อเป็นตาตัวใหญ่แท้พี่น้อง
คนหลังมันก็กินหุ่น
ใส่โตปลาคือบ่เห็น
นี่ อยู่หาแล้วมันมืบอยู่ตัวใหญ่อยู่ดิเบิ่งใหญ่เด้พูดอ่ะโอ้ตังไปหมดโอ้
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพ่อ นี่ปลาโล
ไปเฮ็ดมาปลดลูกยกขึ้น
มันไปตกขามันได้มัน้สิตาย
โอ
พูดนั่น
ปาด
บ่ถึกบ่ถึก
บ่ถือ สวัสดีค่ะพี่น้องสุโขสุคนจ้า อันนี้ภาพมายามเบ็ดจ้าตอนใส่บ่ได้มานำเพิ่นโอ้ขี้ดินคือแกนแท้ เนาะ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม
พากันมา
สวัสดีครับ
มา
พอสุก
พ่อสุกเป็นหัวหน้าทีมคือเก่าครับพี่น้องเพราะว่า
จ้า
น้องนี่เป็นน้องของพ่อสุก เป็นน้องกระทุ่มแม่นบ่
แม่น
แต่เข้ามาฟังทางแรมพี่น้อง ตรงนี้ถ้าพี่น้องติดตามคลิปตลอดก็สิเห็นว่าเขาอยู่จุดใดจุดใดอยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศยามคืนพี่น้อง สลัวสลัวนิดนึง
มาเรื่อยๆถ้าเดี๋ยวว่า
ใส่เบ็ดประมาณ100กว่าหลังพี่น้อง มื้อนี้ใส่เงี้ยจิ้งหรีดโดยตรงเลย เขาสิใส่ แล้วเขาสิยามเขาสิไม่อยากไปกินข้าวแรงเขานั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้เขาได้กินข้าวกันอยู่
หาแนวกินแลงพี่น้อง หาแนวใส่แลงสิได้กินแลงบ่
เบ็ดที่ใส่หลังเนี่ย
อู้เป็นตะยำ แมงดิเต้าดีแท้ อู้แมงคือหลายแท้ <coughs>
มันหลุดแล้วเด้นั่นน่ะนี่มันอี
พี่น้อง ฮะ
ท่านได้รูด
หยัง
ไต่ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง
โอ้ท่านได้รูดดิ ปวดขาได้เนาะบาดนี้เฮ็ดตัวใหญ่ใส่เนาะบาดนี้
<laughs> ตัวแรกแหกบานพี่น้อง
แม่ม จังเลย
เสร็จเด็ดจนจาง
เข้าเบ็ดเจอจางเบิด ห่วยคือหมุนจุลุนจุลุนจุลุนนังสั่น พี่น้องโอ้ก็เคยขังอยู่ทั้งปลาหยางสั่น
เดี๋ยวกัน
โอ้
นี
ขังอ่ยู่ทั้งปลาหยางพี่น้อง
เป็น
เอาคูมา
โคโค่ไหม
ลืมข้าว
เฮ้ยโอ้ไหวดิ โยนมาถือคู่กันไปนะไม่อีก
เกียบเอาคู่ออกจากป่าอีก
ได้มา2 ตัวแล้วพี่น้อง
บ่
จ้าพี่น้อง มายามเบ็ดยามมื้อเช้าสวยๆจ้า มาเมื่อคืนได้2 ตัว มายามเบ็ดอีกแล้วจ้า ยามมื้อเช้า เป็นยังไงน้อยยามมื้อเช้านี่
อีกยังสดนะเนี่ย
ฮะ
อีกยังสดอยู่
เอาทางนี่ปลาบ่คือทางนั้นติ
ปลาเหลือเห็นไหม น้องหนึ่งหลัง นกคือว่าไปก่อนเนี่ย นี่ ก่อกินนี่นะ
กินแล้ว
ทางนี่ย่างยาก
สงบเสงี่ยม
<laughs> คือมิดอิงติ่งแท้ ได้กินง่ายบ่น้อมื้อนี้น้อ
นอนนะ
เอา เบ็ดเฮาคือแขนอ่อนตอนแน่นแตนอยู่สุหลังแท้ โอ้ย สมักกลัวตะเบ็ดตัน ฮะ
หลังก็ไป
ฮะปื้อเป็นตาตัวใหญ่แท้
หลังนี่คงมันเลย
พี่น้อง
หลังมันก็กินหมด
ใส่
หลังนี่หลังไก่ก็นี่
โอ้ยอันนั้นก็กิน
ฮะ
อันนั้นก็กิน
เมียนบ่
นี่ขาก่อนหลัง
เดี๋ยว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  ใส่โตปลาคือบ่เห็น
นี่ เดี๋ยวหาละมันมืบอยู่ตัวใหญ่อยู่ดิเบิ่ง ทางคนดำๆใหญ่ดิพูดอ่ะโอ้ตักแบบว่าโอ้
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
โอ้
โอ้ปลา
ยพ่อมาเมืองพ่อ
้
แม่ปรับโล
ไปยังมาปลด
ปวดบ่ได้แล้วตัวนี้ต้องใส่
เออเอาใส่นั่นห้าแถมเต้นออกเนาะ
เบ็ดเลย
ใส่ในถุงเลยตัว
ไม้
เอาให้พ่อถืออันถุง
อันนี้ไม้ตัวนี้ไม้ทางโค้ง
ป๊อ ด
นี่ตัวนึงตะหนานี่มุบๆอยู่นี่ฮะพอปลอมนี่ตัวนึงตะหนาบ่นี่
พ่อเอา
เอาบ่ปลอมนี่
เอาใส่ในถุงเลย
เอาถุงไหมถุงไหม
ปลา ตัวปลาไหมพี่น้อง
คำว่าก็ว่ามันจะบักกิโลเหรอเนาะ
มันเป็นตะลุดบ่ล่ะ
เยซูกำปลาเนี่ยกำตัวปลาน้ำเนี่ย
เดี๋ยวกำแล้ว
บ่คันมันก่อเลิกบ่กำก็ได้
กำท่านไหนเอาเปล่า เบ็ดนี่ดิมันออก
ติดนิดเดียวนึงไหม
ปลามันสวบ
นิดเดียวเลยพ่อ
น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง
มันสวบมันเป็นสันหลังสวบ
พอสุกยกขึ้น
มันแค่จกค้างมันได้มัน้สิตาย
โอ ปลา
อู้นั่นๆมันสิตายวะสุก
ตัวปลาไหมพี่น้อง
จกค้างมันตายดิ
บ่ต้องปลดเบ็ดบ่ต้องปลดเบ็ด
เออปล่อยไว้เลยก็ได้
โอ้ตัวบักใหญ่เลย
เอาตัวพี่ อะไร
เนี่ยตัวหนึ่งอีกพี่น้อง
มันพูดตัวนึงอีกคนล่ะ
โอ้นั่น
พูดตัวนั้นเจ้าหัว
เอาตัวนี้คือมิดอิมซิมแล้ว
บ่อยู่นี่ละนี่
อยู่
ไงเตือไปตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
โอ้ปลา
โอ้
โอ้ปลาทางนี้ตัวใหญ่กว่าทางพุ่นเนาะ
พูดตัวนั้นเห็นบ่
ถอดเบ็ดรถนี่สุด
มันเป็นแต่ปลดได้กับปลด
บ่ถอดเบ็ดเลย ถอดเบ็ดใส่ถุงหลด
เออเพราะว่า
เดี๋ยวยังไปปลด
มันยังไปปวดผุดเอาเพราะว่ามันจดยาก
เอาขึ้นมาซะ
บ่อนยานมันเต้นออกจากถุงมันหยังดอก
ครับ
พุ่นอะพี่น้องสองตัวแล้ว
ปึ๊บ
ตัวงามปลา
สองตัว 2 โลเอา
โอ้
ถือดีๆด้วยนี่ คุณตัวที่สาม
เอาเบ็ดซักลงในหันน้ำไหมพ่อไง
จับเบ็ดนั่งไว้ดอกแค่ตัวหนึ่ง ตัวนี้นี่
โอ้เอาตัวนั้นคือหอยอ่อนตอนแล้ว
ไว้มันกินตะถึง ขึ้นมายามเนาะ
ไข่ตัวมันบ่หลุดตัวมันขึ้น
ตัวน้อยๆยังปวด
ตัวนี้ถ้ารุดเบ็ดนี่ว่าป่าใหญ่
เออ
มันเฮ็ดเกี่ยวเบ็ดเลย
เออ
มันวนอยู่แล้ว
มันเฮ็ดเป็นเกี่ยวไว้เลย
เบ็ดจังแล้วมันถือตัวมันหัน
โอ้สามหลังเลียนกันเลยพี่น้อง
เอา นี่แหละมันจังมาตาย ถืออยู่แต่
ฮะ ติดบ่โอ้มุบอยู่นั่นเด้
นี่บ่ใคร พอปานบ่ได้ดี นั่นดี
โอ้ งามงามงาม เอาหลังนั้นยังมานั่น
ข้างหลังฝากกันข้างหลังเลย
เออ นั่นหลังนั่น
ว้าย ตายแล้ว ของแท้
มาใส่เบ็ดแต่ว่าถุงใส่ปลาพอพากันเอามานำพี่น้อง
ใส่ถุงปุ๋ยแล้วเขาจังไรหลาย เขาบอกว่าได้ถุงปุ๋ยหนึ่งจ้ะ
เออ
หลังต่อไปพุ่น
นี่ บ่ย่างบ่นี่หลังนี่ไหม
หลังฝากไว้กัน มองเนี่ย เอ๊ะขาวๆปูนของว่าตีเขาบ่ว่า
อืม
อย่าว่านกไปฆ่าเด้อโอ้โห ขาว
ไผ กวดโคกบ่แม่นติ
แล้วแต่ห้ามไปกินเบ็ดเข้าไปบ่เป็น
<laughs>
หมดเบ็ดเละที่หันเห็น
เออ
หลังนี่ก็จะสูงถ้ามันกินแล้วมันบินหนี
จังหวะ เบ็ดเฮาก็ยังเกิงเดิงอยู่สูงแท้
ไปพูดไปพูด หลังที่หาเนี่ย จำกันนี่แหละบางช่วง
เอานี่เด้
อันนี้แหละหลังนี่
กินแล้วพี่น้องกินอีกแล้วกินอีกแล้ว โอ้โหโห ก็ดึงแห้งแท้โอ้โห
ตัวนี้เติบอยู่นี่
โอ้โห
ซ่อนไหม บ่ถึกบ่ถึก
บ่ถึก
พี่น้องตัวใหญ่เลย
โอ้ตัวปลาไหม แต่
งาม
นี่แต่
ว่าหลัง
งามงาม
ตัวงามเลยพี่น้อง
ดำแต่ว่า อันเป็นทองเหลืองๆเนาะ
งามเลย หลุดมือหันไป น่ะ ว่าเดี๋ยว
แต่ผมมีอันนี้เรียบร้อย
มันน่าได้บายหอดเบ็ด
โอ้พี่น้องได้หลายตัวแล้วเด้อ
ติดหมอ
ให้กำถุงไว้นำเด้อ
นั่นแหละครับมันออกมันใหญ่ออกว่าอย่างนั้นค่าเบ็ดเดียว ถ้าตัวน้อยออกตัวเขาปลดแล้วออก
บ่มี
คือว่า
โอ้ยเลี้ยวไปว่าคือจักหลังพี่น้องเลี้ยนกันใส่ลายอยู่พุ่น <laughs> ปานนางงามยืน ปานนางงามเขาแถว
เอาออกหน่อยเขาเอาตัวใหญ่ เนี่ยหลังนี่เนาะ เนี่ยหมดมันคนมาพูด ปากห่างแล้วที่ว่าข้าวอ่ะ ที่ว่าคือปลาเล็ก
อี
กินเล็บของจริงเนี่ย
เนี่ยโอ้โห
สองหลังไม่ได้เนี่ย
ใส่ก็เดี๋ยวบ่เห็นเบ็ด โอ้พี่น้องเดี๋ยว พี่น้องพุ่นน่ะ
ใหญ่เลยครับ
เบ็ดจมมาในน้ำพุ่นน่ะ โอ้ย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 
มันตายบ่ติ
ได้หรอ
บัว
บ่ตายบ่ตาย
นี่
โอ้ยตัวซ้ำกันเลยเบ็ดป่า
บ่ตายบ่ตาย
โอ้งามเลย
ติดถุงตีถุงไหม
ตีทงไว้ตีทงไว้โอ้โอ้โอ้หลุดแล้ว ตีว่ามันหลุดอ่ะ
เอามาเกลือ
ก็เลิกบ่
ถุง
บ่ตะแคมปากเลย
เจ็บ
เอาเบ็ดไว้ โอ้ยของเลยล้วนน่ะ
อาดหมานตอนนี้
เห็นแบบเขาไตหยาดูว่าไงครับ กับตัวแหลกให้ ไอ้โยนบะของตายเนาะ
ขนาดเมื่อคืนมาได้มาเราอีกเนาะ
ให้โยนบะของ
นกคือ หนีบ่กินนกที่หนีถึงนก
นกมันบ่เห็นที่ดอก มันเห็นแล้วไง บ่คือบ่ถึง
หลุดบ่ โอ้หลุดหลายหลังแล้วเนาะ
อันนี้เปียกก็ได้หั่น
หลุด
มัน
ไปของหญ้า
ตรงนี้กับของ
โอ้อันนี้สิขึ้นมาของหยาคือแม่นแม่งหยันไต่ขึ้น
แม่งใจขึ้นตัวนี้
แม่งไต่ขึ้น
ตรงนี้คือห่างเนาะ
มาเป็นหมู่คันถือก็ถือเลี้ยนหลังเลยพี่น้อง
ปาดเนี่ยมันก็ไม่
โอ้
ไปเลยเลย
ยพี่น้อง
กูหลับไงดินี่ อยู่เลยบาทนี่ ไงเกิดอยู่นี่มันแง่นี่มันหมด
ใส่ล่ะ
นี่หลังน้ำน่ะย่างไปบ้านใบบัวบ้านใบบัว ผมก็เชื่อที่หัน
คือเหลียวไปเห็นหอดเบ็ด
นี่ละ
โอ้เนี่ย เป็นตาตัวใหญ่แท้
ไงเกิดอยู่หลับเบิ่งส่ง
ป๊าดเปิดพี่น้อง เอาเบ็ดหักติ
บ่มันหมูลงเยอะนี่ไหม มือปลงหันน้องหันนึงคือกี่ดีนี่
โอ้ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้หมาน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 
ส่วนอันตัวหนึงหอยโอนต้นเลย
อันใดหอย
ปลา
ตัวนี้ก็
ใส่
เห็นบ่
ปวดบ่นี่
คือบ่เห็น
ตอนนี้จะมอกับปวด เนาะมันถือยากเนาะ มันสิรุดมือนี่มันปุยดิเลยเอามาถุงมาสิมั่ง จับ ดินตับที่เรียบร้อยดิ
ห่วย เขาบ่ได้หลายโลละติ
โอ้งามดิ
ปลายังติดหอยไอ้ต้นบ่
ไหน หอยแล้วมันตังมันดินแล้วนะ ฮะ
บักคอ
อยู่ไสคือบ่เห็นเนี่ย
โอ้ยใจ
โอ้พุ่นน่ะอู้ดินอยู่เทิงฟ้าพุ่นพี่น้องมัน <laughs> แต่หาง
เขาจะนกปากห้างไว้กินก่อน
แต่ เห็นแต่หางจุ่มน้ำพี่น้อง อย่าเฝ้าอย่าขึ้นไว้ปานนั้น
ฮะ โดนแล้ว ไอ้โยนบ่เป็นของตาย
<laughs>
จับขึ้นยัง
ฮะ
ยัง
บ่หลุดคันนั้นหลุดพี่น้อง
กดเอาเลย
ปื๊ดจะว่าขนาดต้นน้อยๆเด้นี่จะว่าเบ็ดจังเบิด
เป็นตัวแหง เอ๊ะเหรียญนิดเดียวนึงยายสุก
เอาว่ะ
เหรียญนิดเดียวเลย
แล้วเบิ่งเบ็ดจะว่าจังเบิด
นิดเดียวอีกนี่นะ
พุ่นน่ะ
โอ้ย
<laughs> ลุ้นเบ็ดเรื่องเบ็ด จะว่าขอดอ้อป้อ
อยากจะบอกว่าไอ้นี่ก็ติดวันเนี่ย
แต่มันบ่เบิดกำลัง
พูนโตพุ่นน่ะพุ่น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 อยู่ไกลพุ่น พี่น้อง
ตัวนี้รุด
ตัวนี้หลุดพี่น้องตัวนี้หลุด
โอ้หลังไกลครับคือใจ
ใส่
หลังไหมหลังหมูพี่หุ่นไหม เห็นไหมหุ่นไหมหลังหมูอยู่ไกลหุ่นไหมหุ่นไหม
ใส่ พอสุกก็โอ้ปุ่นอ่ะ
หลังนี้กันแหน่ไหม
สุดใจนี่ไกลไปยังนี่
เอาตัวนี้ก้อนไปยัง
อ๋อผมก็นึกว่าขั้นนั้น
พูดอะไรตัวพูดเอาตัวนี้ก้อน
พี่น้อง โอ
เออ้ ตัวนั้นจังออกมันพูดตัวนั้นมุกอยู่เห็นไหมพูดอ่ะ
เอานี่ครับ
เลี้ยงหลังเลยตัวจังไร เดี๋ยวจะเฝ้า
โอ้ เอาเฮามันได้หลายแล้วติหลายโลแล้วดิเนาะ
หลังหุ่นไหมหุ่นไหมฮะ
ได้หลายโลแล้วดิเนาะ
พูดอ่ะตัวพุ่นนะอุ้ยอุ้ยพุ่นนะ เห็นบ่น่ะนี่
เห็นอยู่
เดี๋ยว
บ่ถือปลานักปลาละพี่น้อง
ได้คนถือปลาอยู่แล้ววะ
เสียดาย
แล้วเบิ่งอันนี้ซิดขึ้น
ว่าคิดว่าไอ้นี่อันมุมพี่นั่นเดียว ได้คนถือปลา มาถือปลาโดยเฉพาะเลยต้น
หัวปาด
โอ้ปยงไหนมือโยงหัน
อยู่บ่ พี่น้อง
ดูเรียกปลานี่ก็โพดแล้วเว้ย
ใส่ก็ยังมีอิมซิมอยู่
อยู่หันละอยู่หันละ
อู้นั่นนั่นติงอยู่ติงอยู่ติงอยู่
มันบ่ไปดอก
บ่ไงเลย นี
โอ
นี่ตัวงามอยู่เด้นี่
้ โอ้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 พี่น้อง บ่ต้องกดเด้อตัวนี้
ตัวนี้งามอยู่นี่กดสีเฮียเนาะ เอ๊ะมีคนถือปลาเดี๋ยวเขาบ่ต้องกด หนักเข้าใบหนักน้ำมะ
ต้องความมาถือ
เอาความมัดถือปลาโดยเฉพาะครับมื้อนี้
เฮาบ่ได้หนักนำละติ เอ
โอ้โอ้เบ็ดตา
อ เอาเสียบลงเลย
ใกล้แล้วเลยอยู่ประมาณ10 หลังนั่น พ่อตัวที่เราหาให้เรื่องมันโตบ่
แม่นนั่น
ฮะ เพราะว่าจูมัดเล่นละผมกด เดี๋ยวหาอยู่ดอก
ไม่บ่ได้หลายจั่งใดบ่โอ้ยเพิ่นน่ะเบิ่งพ่อใหญ่สมรักไปแล้ว
นั่นเป็ดน้ำอยู่ข้างนี่พี่น้องลอยเต็มอยู่
ปาดเพิ่นน่ะ
ตบมือเป็นพวดนั่นเหรอ
โอ้ยเพิ่นลึงคนแล้วเพิ่นน่ะว่าแม่นน้อยเด้อเพิ่นน่ะโอ้โอ้ปลาไปแล้วปลาไปแล้วปลาไปแล้ว เต้นดงๆไปแล้ว เออ บ่สนเลยเพิ่นน่ะ ลอยเสยเลย ลึงแล้วคน
โอ้ยยังลูกหลาย ไหนล่ะวะ
หลังสุดท้ายพี่น้อง
เบิดแล้ว
ปลาเฮาขึ้นไปสรุปไว้ทางเทิงพุ่นละ
ไหวว่าถือปลา เอาถือเบ็ด
เออ
ถือเบ็ดถือปลา
ยังระโดดลงหอยบ่
ถือซอย
ฮะ
หอยย้อนเหนียงลง
ไป
ไปพี่น้อง
โอ้ถือปลา
เบิดแล้วบัดนี้กลับ
โอ้งามขนาดเลยว่ะ
ที่พักเฮาบัดนี้
ไอ้นั่น
โอ้พี่น้องปลาใหญ่สุกตัวนี้ได้บ่โลนี่พ่อใหญ่นี่
โอ้ได้ครับ
ได้
ได้
โอ
ได้บ่
แล้วโลกลัวพุ่นแล้ว
้ ได้ปลาพี่
พี่น้อง
พี่น้อง แต่สะอ่อน
ไข่ตัวมันโอ้มันไก่ออกแล้วโอ้
นี่เบิ่ง
มันสิรุดแล้วตัวนี้
พี่น้องหลุดบัดดิ้นบัดเดียวหลุดหมดเลย
มันใหญ่หน่อย
เพีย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 
เอามุ้ยทงเท่ยังว่าได้ซ้ำ
นี่
พี่น้อง
พระอีก
จะเอาท่านบ่ล่ะ
โอ้ยท่านมันหยา
เท่ลงทำไม
พี่น้อง ผลงานของเสาร์นี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อึบเบิ่งเด้อพี่น้อง
ผลงานของเสาร์นี้จ้า
อะไรตัวดำๆ
แต่แนวเดียวเลยพี่น้อง
กันนะพอสุกยกขึ้นกันนะ
ตัวดำๆเหมือนจระเข
ยกตั้วใหญ่ๆขึ้นกันนะ พุ่นน่ะพี่น้อง
จะซื้อตัวไม่ไผ่นี่ไหมซื้อลำเดียว80 บาทไหมขายปลาตัวเดียวคุ้มตัวนี้ไหม
ไงบักไง
อันนี้เบ็ดพ่อปอมเหลาเด้อพี่น้อง ผมเป็นคนยักษ์ พ่อสุกเป็นคน พามาใส่
ใส่
น้ำกัน นี่พี่น้อง
เพิ่นว่าเบ็ดเข้ากัน อ่ะ
แต่ยักโตนับมันกันนะพอสุก
10 ตัว
10 ตัว
เมื่อคืน
เอาละ
เขาได้2 ตัวเป็น 12 แต่ตัวหลุดก็หลายเด้อพี่น้อง
2 ตัว หน่วย งามอยู่เด่นเลข 12
เอ๊ะตัวจังซี่เนาะ
นี่
คอยกัน
นั่นละ ปลา
กินอยู่น้ำเสียกเลิกบ่อยู่ดินี่
ปน
แม่น
ไปได้นี่น้ำตื้นมันดินบ่ได้
ตัวนี้เขาเอาไปปน
แม่นอยู่ดอกเพราะว่า
โอ้ปลาปนค่ะพี่น้องกันนะ
น้ำตื้นมันดินแห้งบ่ได้นะ
แม่น
พ่อใหญ่ยกขึ้นกันนะพ่อใหญ่
มันฆ่ามันดินเมียบนั่นเลย
มันก็สิบุบบับบุบบับอยู่เนาะ
ปลาปนพ่อใหญ่ปอม
นี่แหละปลาน้องทมพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
ถือว่าได้พอได้เป็นเจ้าของป่า
มันก็มือได้มือบ่ได้กันที่การหาก็ได้
เอาปิดคลิปเลยพ่อใหญ่
โอ้ตาย เอาครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ยามเบ็ดแล้วล่ะสวยเพียงไงจังได๋มายาม ปลาก็ห้องออกๆอยู่ว่ามาเอากูเตือนปลากูเจ็บก็ว่าอยู่
อืม
<laughs> ครับ ลักตัวก็หลุดลักตัวก็บ่หลุดแหละครับบัดนี้เฮายามแล้วสำเร็จแล้วก็มานำกัน 3-4 คนนู่นนี่ล่ะ เฮาสิเบียดอยู่กินแบบใดพี่น้องก็จังค่อยติดตามอีกทีนึงเด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ